สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูด อธิบายเกี่ยวกับ ไดอะแกรมเส้นเดียวของแผงติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในอาคาร ซึ่งจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ ไฟฟ้าขาเข้าจากสายส่งไฟฟ้านะครับ จะมี 3 เฟส 3 เส้น แล้วก็มีแรงดันไฟฟ้า 12 กิโลโวลต์ ใช้ฟิวส์ตัดตอนแรงสูงขนาด กระแสไฟฟ้า 6 แอมป์ต่อ 12 กิโลโวลต์ครับ และใช้หม้อแปลงไฟฟ้าชนิดแช่น้ำมัน ขนาดกำลังไฟฟ้า 50 กิโล VA ขนาดแรงดัน 12 กิโลโวลต์ต่อ 416 ถึง 240 โวลต์ครับ โดยหม้อแปลงไฟฟ้าชนิดนี้นะครับ จะใช้เดลต้า ไปเป็น star โดยที่ star ที่จุด neutral เนี่ยจะต่อกาวเอาไว้ครับ ถัดลงมาจะส่งไฟฟ้า กลับไปให้ของกฟน.หรือว่าการไฟฟ้านครหลวง โดย สายไฟที่ได้เขียนไว้นะครับ มีขนาด 35 ตารางมิลลิเมตร 3 คูณ 1 ต่อ 4 หรือว่า 25 ตารางมิลลิเมตร 1 คูณ 1 ต่อ 4 อุณหภูมิ 75 องศา ใช้ท่อร้อยสายไฟฝังใต้ดินครับ ต่อยาวลงมาจนถึงแผงสวิตช์บอร์ดติดตั้งกับผนัง ซึ่งแผงสวิตช์บอร์ดตรงนี้นะครับจะใช้ ต่อกับสาย ground ด้วย เพื่อป้องกันไฟฟ้าดูด โดยสาย ground เนี่ยครับมีขนาดของสายอยู่ที่ 10 ตารางมิลลิเมตร ต่อลงมา จะใช้ฟิวส์ที่มีกระแส 2 แอมป์ แล้วก็มีสวิตช์แรงดัน ที่ต่อไปยังโวลต์มิเตอร์ 0 ถึง 500 โวลต์ ต่อลงมาด้านล่างถัดจากฟิวส์นะครับ จะมีเซอร์กิตเบรกเกอร์แรงดันต่ำ 3P 100 แอมป์ทริป แล้วก็ 100 แอมป์เฟรมครับ โดยจะตัดตอนอัตโนมัติ เปลือกหุ้มมิดชิด ขนาดแรงดัน 480 โวลต์ พิกัดกระแสตัดวงจรที่มากกว่าเท่ากับ 10 กิโลแอมป์นะครับ ที่ 450 โวลต์ ถัดลงมาจากเซอร์กิตเบรกเกอร์แรงต่ำก็จะเป็นฟิวส์ขนาด 2 แอมป์ เหมือนกับเช่นด้านบนนะครับ มี ไฟ รถแลมป์ แดงเหลืองและก็น้ำเงินครับ ถัดลงมาจะเป็นหม้อแปลงกระแสครับ 75/5 แอมป์ ทางด้านขวาจะเป็นแอมมิเตอร์ 3 ตัวด้วยกัน ที่มีกระแส 0 ถึง 75 แอมป์ครับ ต่อลงมาด้านล่างจะใช้ busbar ทองแดง ซึ่งจะเป็น busbar ที่จะต่อเข้ากับเซอร์กิตเบรกเกอร์แรงต่ำไปยังแผงย่อย A B C D E F และก็แผงย่อยของอาคาร โดยที่แผงย่อย A ถึง F นะครับจะมีลักษณะที่เหมือนกันทุกประการ โดยจะใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์แรงต่ำ 2P 40 แอมป์ทริป 50 แอมป์เฟรม พิกัดกระแสตัดวงจรมากกว่าเท่ากับ 10 กิโลแอมป์ 415 โวลต์ ขนาดของสายไฟฟ้าครับอยู่ที่ 10 ตารางมิลลิเมตร 3 คูณ 1 ต่อ 4 และก็ใช้ขนาดของท่อเนี่ยเป็นท่อร้อยสายไฟ 3/4 นิ้วครับ และก็ถ้าเป็นทางด้านขวาสุดจะเป็นแผงย่อยอาคารนะครับ จะใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์แรงดันต่ำเหมือนกันนะครับ ที่มีลักษณะเป็น 2P 30 แอมป์ทริป 50 แอมป์เฟรม มีพิกัดกระแสตัดวงจรมากกว่าหรือเท่ากับ 10 กิโลแอมป์ 415 โวลต์ มีขนาดของสายไฟฟ้าอยู่ที่ 6 ตารางมิลลิเมตร 3 คูณ 1